สวัสดีครับผม อยู่กับเรา แอร์ Haier แอร์ใหม่เกรด B นะครับ อันนี้เป็นช่วงทดลองระบบนะครับ เป็นแอร์ใหม่นะครับ ไม่ใช่มือสอง นี่นะครับทำการทดลองระบบอยู่นะครับ ต่อเข้าสายไฟนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ สองหมื่นสี่พัน BTU ตัวนี้คือ สองหมื่นสี่พัน BTU นะครับ เป็นแอร์ใหม่เกรด B หรือแอร์ใหม่ตัวโชว์นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่น วี เอส นะครับ อ่า สินค้ามีไม่เยอะครับ มีจำกัด ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ช่องทาง YouTube แอร์ใหม่ราคาถูกนี่แหละครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ แปด ศูนย์ ห้า แปด แปด เดี๋ยวมีแอดมินรับสายครับ คอยทองแดงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้พัดลมคอยเย็นหมุนอยู่นะครับ อ่า อันนี้ทดทดลองระบบอยู่นะครับ ทดลองระบบเข้าระบบคอยร้อนคอยเย็นนะครับ รอ control จ่าย สินค้าอยู่อยุธยานะครับ เส้นนิคมโรจนะวังน้อย ใครมาไม่ถูกสามารถ add ไลน์เข้ามาได้ครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ P R A P H A T O K ตัวเล็กหมดนะครับ วันนี้ก็มาทดลองระบบให้ดูก่อนส่งกรุงเทพสองชุดนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตั้งที่กรุงเทพสองชุด โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ